สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ แต่จะเป็นยังไงนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้เข้าใจนะครับว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมา ชี้แจงก่อนนะครับ พอดีช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยสบายนะครับ เลยไม่ได้เปิดอ่านไลน์ของเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนส่งรูปในไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเปิดอ่านให้นะครับ ภายในวันนี้แล้วนะครับ ขออภัยนะครับที่เปิดอ่านช้าหรืออะไรเพราะผมปวดหัวมากครับ นอนซมไม่ได้ดูไลน์เลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิปชี้แจงก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดหาว่าผมไม่อ่านไลน์ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ซื้อจริงซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญในหลวงร10นะครับ เหรียญ2บาทนะครับ สีทองเหลืองเนี่ยครับ เหรียญซ้ายเหรียญปกตินะครับ โทษทีครับเหรียญซ้ายมือนี่ครับเป็นเหรียญปกตินะครับ นี่นะครับ หาซื้อได้หาได้ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นตาพระปรมาภิไธยย่อนะครับ ปกตินะครับ เป็นพระเศียรธรรมดานะครับพระเศียรกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญด้านซ้ายมือนะครับ เหรียญนี้ครับง่ายๆครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับทำมาสมมุติให้เพื่อนๆได้ดูนะผมจะหาซื้อเหรียญอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ เหรียญนี้คือผมทำขึ้นมาเองนะครับ ด้านหลังให้มันเป็นพระเศียรตรงนะครับ ให้เพื่อนดูดีๆนะครับ ปกติ พระเศียรจะทิ่มหัว ตรงตาเนี่ยพระปรมาภิไธยย่อนะครับ จะ ทิ่มหัวลงข้างล่างนะครับ แต่เหรียญนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ทำมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าผมซื้อเหรียญแบบนี้นะ ไม่ได้ทำมาแบบ หลอกใครนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรอย่างนี้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ สูงสุดนะครับ สภาพ UNC นะครับ เหรียญละ500 บาทนะครับ ของในหลวงร10เนี่ยครับ ของปีไหนก็ได้ครับ ปี61 62อะไรผมก็รับซื้อหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ แต่ถ้าเป็น พระเศียรที่ขวางนะครับ พระเศียรที่ขวางก็คือหันด้านข้าง หันด้านเนี้ยครับ ตรงนี้นะครับ หันมาอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ก็รับซื้อสูงสุด300 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรแบบเอียงเอียงนิดๆเนี่ยครับ ประมาณ15 องศา ประมาณเนี้ย30 องศาประมาณนี้นะครับ เอียงมาอย่างนี้นะครับ หรือประมาณ8นาฬิกาอะไรเงี้ยบ่าย2ถึง8นาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะซื้อประมาณ100 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น9นาฬิกาขึ้นไปนะครับ9นาฬิกาขึ้นไปก็คือขวางขึ้นไปครับ ก็300 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงก็500 บาทนะครับ ตรง500 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้คือที่ผมพูดมานี่เป็นสภาพ UNC นะครับ ราคาของสภาพ UNC นะครับ ไม่ได้สภาพแบบ เก่าๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาได้ราคานี้อาจจะไม่ได้นะครับ ผมอาจจะซื้อไม่แพงนะ ซื้ออาจจะไม่แพงไม่เวอร์เหมือนช่องอื่นนะครับ แต่ผมซื้อจริงนะ ให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้แล้วกัน เพราะว่าให้ผมประกาศซื้อเหรียญละ 3 4 5 พันมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ผมคิดว่ามันยังหาง่ายอยู่นะครับ เพราะเหรียญรุ่นใหม่ๆก็ผลิตออกมาเยอะครับเหรียญของในหลวงร10เนี่ยผลิตออกมาเยอะมากนะครับ น่าจะมีคนมีอยู่แล้วละครับ แต่ไม่รู้ว่าแต่อาจจะยังไม่มีที่ขายนะครับ นี่นะครับ ต้องทิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลากลับด้านต้องทิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ ดู แต่เนี่ยผมมาประกาศรับซื้อนะครับ ถือว่า ช่วยๆกันนะครับ ประกาศรับซื้อไป เพราะผมก็ต้องเอาไปขายต่อนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดในคลิปที่มันผ่านมา เพราะผมก็ต้องไปขายต่อนะครับ เหรียญรุ่นเหรียญที่ผมรับซื้อมาเนี่ยครับ บางอย่างผมไม่ได้เก็บไว้เองนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจผมด้วยนะ วันนี้คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากครับ สั้นๆนะครับ เพราะผมก็ยังไม่สบายอยู่ดีครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มาทำคลิป ให้สาระความรู้แล้วก็มาประกาศรับซื้อเหรียญกับเพื่อนๆอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำถามอะไรหรือมีข้อสงสัยอะไรก็ส่งมาถามได้นะครับ ที่ Line ID นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ ID Line ของผมนะครับ AON นะครับ CHCHANNEL 888 นะครับ Own Channel 888 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้นะครับ แล้วเพื่อนมีเหรียญมีรุ่นไหนมีอะไรจะสอบถามมาก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ ตอนนี้ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอลาก่อนแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ